ออกรับบิณฑบาตนะฮะ
ท่านอาจารย์คุณธรรมนะครับถ้าสบายแล้วก็ ขอเชิญ ขึ้นบนศาลาตามจำนวนเลยนะครับ ท่านอาจารย์คุณธรรม ขอหลวงปู่หลวงตา ถ้าสบายเสร็จก็ขอเชิญขึ้นบนศาลาตามจำนวนเลยนะครับ
นี่ก็นะฮะคณะศรัทธาเนี่ยเยอะมาก และบริเวณหน้าวัดนะฮะซอยถนนเข้าวัดเนี่ยไม่มีที่จอดรถเลยนะฮะ แม่ยืนได้ไหมแม่ยืนได้เปล่าถ้ายืนได้ยืนเลยจ้า ถ้ายืนไม่ได้ไม่เป็นไร ยืนได้ยืนเลย <coughs> นะนี่ฮะ วันนี้นี่เป็นวันพระด้วยนะฮะแม่คนก็จะมา
มีปัจจัยมีกระเป๋าสตางค์อยู่ในขันตะกร้าเดี๋ยวเอาใส่บาตรหลวงตาท่านนะครับนะใส่ทีละชิ้นนะครับ
ใส่บาตรกันเยอะ พอสมควรนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทางเฟซบุ๊ก
คุยกันได้
ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ มาต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนี่ทุกเขตจริงๆโอ้โห ศรัทธากันแรงกล้าจริงๆและทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันอย่างดีงามนะฮะ ในเส้นทางวันนี้นะฮะภายหลังจากท่านออกรับบิณฑบาตเสร็จนะฮะเดี๋ยวฉันเช้าเสร็จเนี่ยก็จะออกจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะฮะเส้นทางเนี่ยมุ่งหน้าอำเภอโนนสังมุ่งหน้าเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับใครที่อยู่ในเส้นทางก็มานั่งกราบไหว้ขอพรกันได้ แต่อย่านำปัจจัยมาถวายนะฮะแล้วก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยหลายคนหลายท่านเนี่ยลืมกันทุกวันนะจนต้องเป็นภาระให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยนะครับ มาเดินแจกนำหน้าหลวงตาบุญชื่นกันตลอด ใครที่นำหน้ากากอนามัยมาถวายท่านเนี่ยนะฮะก็แทนที่จะได้เอาไปแจก ตามรพสตนะครับหรือไปถวายพระก็ต้องมานั่งเดินแจกกันให้กับคนที่ไม่มีระเบียบวินัยนะฮะ เดี๋ยวก็จะเอาโรคร้ายมาติดกันอีกไม่ได้ดูข่าวดูข่าวเขาเลยนะฮะบางคนก็ว่าโรคร้ายเนี่ยน่ากลัวขนาดไหน นะฮะยังวิ่งมายิ้มฟันขาวกันอยู่บางคนก็ฟันเหลืองเนี่ยกับข้าวโพด และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ แม่เสียงแหบกันเลยตอนเช้านี้
ถ้ามีปัจจัยอยู่ในตะกร้าอยู่ในขันกรุณาอย่าใส่บาตรครับท่านนะครับนะ
ห้านาฬิกาห้าสิบหนึ่งนาทีนะฮะวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ระวังปัจจัยด้วยนะครับกระเป๋าสตางค์อาจจะหล่นจีวรหลวงตา เอ่อญาติธรรมครับถ้าสะพายกระเป๋าไว้นะพยายามเอาหลบไว้ด้านหลังก่อนนะครับนะอาจจะหล่นจีวรหลวงตา
อ่า อย่านำปัจจัยมาถวายนะครับ
อาจจะไม่ทันระวังนะครับ
ปัจจัยอย่ามาถวายท่านนะ แม่ต้องบอกว่าคณะศรัทธานี่นะครับในเขตบ้านตำแย หมู่ที่สามไม่ได้มีกันแค่หมู่เดียวนะรู้สึกจะมากันหลายหมู่หลายตำบลบางคนก็มาตัวอำเภอ อำเภออื่นก็มีนะฮะ อันนี้ก็เซลฟี่กันโอ้โหเซลฟี่กับพระทำเป็นตูนบอดี้สแลมไปเลยปะโถ <laughs> มาเป็นภาพบรรยากาศที่เห็นแล้วก็ยิ้มกันนะ อ่าความศรัทธานี่มีหลายรูปแบบนะฮะ